บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปสวนป้าส้มพามาดูต้นไม้ข้างบ้านเนาะ ป้าส้มเพาะทุเรียนไว้ต้นหนึ่ง มูซังคิงค่ะ มูซังคิงหรือมูซานคิง ก่อนหน้านี้ป้าส้มไม่เคยรู้จักชื่อนี้เลยนะคะ แล้วได้ดูจากคลิปของป้าบัว บ้านสวนชินโชติ ป้าบัวปลูกมูซานคิง ก็เลยสนใจหาข้อมูลดูค่ะ ปรากฏว่ามูซานคิงหรือมูซังคิงเนี่ย เป็นราชาของทุเรียนของประเทศมาเลเซียเลยค่ะ มีรสชาติดี หวานหอมอร่อย ป้าส้มก็เลยลองสั่งมาชิมดูค่ะ สั่งจากเบตงเลยนะคะ ปรากฏว่ารสชาติดีหวานหอมอร่อยค่ะ เลยเอาเมล็ดเขามาเพาะไว้ อีกไม่นานก็ไปลงปลูกที่สวนนะคะ